วันนี้วันเสาร์นะครับ วันหยุดนะครับ เราจะมาทำเลือดแปลงนะครับ โดยพ่อใหญ่ดาวครับ พ่อใหญ่ดาวน้ำทิม
เอาไปทางหันหลังทีวีไปทางนั้น หันมาทางนี้ดู
พ่อค้าขายยังละไอติมน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าง
หันมาพี่ถอดหมวกออก
มีแนวกินผู้ใหญ่บ้านน่ะนะ
มี
ว่ามีแนวกินผู้ใหญ่บ้านน่ะ
มี
ขายยังได้แนวกินผู้ใหญ่อ่ะ
เรียนอยู่นี่สามรถนะตัวดำทุเรียนแล้วรถทองแล้วก็โกโก้
อืม โอ้ ชี้จินเมืองจันทร์แท้
เรียกกัน
ใจน้ำแน่ใจน้ำแน่เสียให้
ใจน้ำเนี่ย
บ่แม่นยังเดี๋ยวได้ใจดอกว่ายังกินเห็นยังกันนะ มีบ่ละเงินก็ได้ว่าว่าไปว่ามาก็ได้
โอ้ยเส้นไว้ก็ได้ตัวมากคู่มืออยู่น่ะ
เราว่ายานจักเม็ด
เอามาแจกทุกคนละเดี๋ยวจะจ่ายดอกมาแจกทุกคน
เขามานี่เราว่ายานจักเม็ด
อืม เดี๋ยวแจกทุกคนเรากินก้อนกินก้อน
บ่บ่บ่ขามบ่ขาดทำลำ ไปไปเนี่ย
โอ้ดูดูครับเลือดแปลงโอ้ยอติมาขันเลือดแปลงทุกขา
ไป
กำลังเห็ดปรุงแต่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าจานเขาจัดกันจัดกันใส่จานก่อนนี่นี่
เดี๋ยว
มันจะมาแซ่บใส่จานครับจาน
เดี๋ยวรอถาดอยู่กำลังซื้อมา
โอ้กำลังกำลังแปลงถาดเออกำลังแปลงถาดอยู่
กำลังซ่อมถาดอยู่ครับ
เออถาดเอ้ยหัวละว่าละหัวว่าละซ่องเรื่องหัวว่า เออหัวว่าหัวว่าเลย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  บางๆนะหัวหน้าบางๆหัวหน้าบางๆ
ไปขั้นขั้นขั้นนั้นที่บ้านบ้านคำเก่า
มันต้องจงไว้อีกมันหลาย
บอบอมันบาง
บ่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 เอาเบิดเลยให้เฮ็ดเพียใส่สองอันเลยพ่อเออ
บาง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 มันหนาพอเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวได้
เพียดีๆบางๆ
บางบางบางเน้นลงเน้นลง
เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆ ซ่อนอยู่ไสคือบ่มาเฮ็ดอยู่น่ะ
บ่ผ่านอ่อยยอดอ่ะโอ้ยมือคือบ่ใส่ถุงมือเลยเนาะเนาะ
โอ้กับมือนี่ได้เฮ็ดได้กินอยู่นะ
เออสองถาดพอแล้วแต่เฮ็ดบางๆเออหยำมาหยำมาเออ เอา <laughs> สิพาลง YouTube เด้อได้คลิปบัดนี้
บ่หันน่ะ
ให้ยังล่ะเจ็บท้อง
บ่ฮอดไสดอก
บ่ฮอดไสดอกได้
เออไปมาไกลได้มันบ่ได้กินง่ายดอกกินมื้อแรงพุ่นละ
มันบ่แม่นจังซั่นติ มันบ่เราบ่ปวดเงี้ยวเราสิปวดท้าย
เอากำลังทำแล้วครับมันจะมีอืบเด้อนี่อืบพร้อมนี่โอ้ยผืนอืบก็มี มื้อนี้หมูหมูเลี้ยงครับหมูเลี้ยง
หาผักอีเลิศลงมานำในเด้อเฒ่าเอ้ย
ตีดีดีตีดีหัวหน้าตีดีดี
อ๋อบาดนี้เนาะ
เอ้ยกองเชียร์กองเชียร์เด้อกองเชียร์ เดี๋ยวผู้สาวก็มีเด้อเห็นว่าผู้สาวเด้อขาข้าวขาผู้สาวกันเลย เห็นว่าผู้สาวขาขาขาวดำหน้าไหม
เอาว่าของเมืองเยอะ
เออผู้สาวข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 าวผู้สาวกันตีดีดีตีดี ไอ้มันตีดีดีตีไปดีมาแสบเด้อเอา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  สีผ้าลงยูทูบเด้อป่ะนี่ อืมโอ้แต่แสบนะผลโอ้ยของแท้
ตามมากันตามคอยดีๆหันบ่
ไปไสบุเนี่ยนอนแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แย่ไหนวะ
แจกไปทุกคนนะป่ะเดี๋ยวมาแจกทุกคนเดี๋ยวจะจ่ายดอกแจกทุกคนนั่นน่ะ เดี๋ยวตีมาแจกแจก บ่ไปยังเอาบ่ยัง
สี่ห้า
ทางนี้มันต่ำทางนี้มันต่ำทางนี้มันสูง
มันมันต่ำมันสูงตัวไอ้ มา
เด็กน้อยเข้าใจแล้วบ่เด็กน้อยนะ
ใจแล้วครับ
เดี๋ยวบ่ไปยังเอาแต่ผู้ใหญ่ก็ได้เด็กน้อยใจแล้ว
ผู้ใหญ่กระจายสองแล้ว
ใจสองแล้วบ่เหลือเหลืออยู่สี่เหลืออยู่สี่บ่เออเหลืออยู่สี่ใจสี่ละ
จ่ายสี่โอเค
ว่าเหลืออยู่สี่ใจสี่ตัว
ขึ้นมาก็ได้
ว่าว่าเกี่ยวนะใจแล้วเนาะ โอ้เลือดแปลงครับเลือดแปลงครับสูตรไหนครับสูตรพ่อใหญ่ดาวเด้อนี่ดาวเทียมสางห้าง บังไฟกับห้างพร้อม ค่ายบังไฟก็อยันกันนี่ละค่ายบังไฟ ไปเมื่อวานนี่ก็เสียเบิดทุกคนบ่
อ่ะสี่
เสียแต่ผมละ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวสิจ่ายก่อนเดี๋ยว
ปืนมาเสียหรอเสียแต่ผมละ
เอาแค่นี้แหละครับเดี๋ยวจ่ายค่าไอติมมันก่อน